สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะประจำเดือน พฤศจิกายน 2565 ค่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมนะคะถึง 21 กันยายนนั่นเองนะคะก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ใน EP นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะเป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวราศีกันย์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่เดวิลนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ Empress และเป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรโดดเด่นในชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ อาจจะคุยกับชาววันศุกร์นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุนะคะ ศาสนา วัฒนธรรมประเพณีนะคะที่แตกต่างกันนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ อาจจะ ไม่ตั้งใจที่จะไปดีลกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า อาจจะถูกปิดบังซ่อนเร้นไว้ตั้งแต่แรกนะคะตัวคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ เนาะแล้วแบบมารู้ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ยากที่จะตัดใจนะคะ คุณอาจจะไปอยู่ตรงนั้นโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวก็คือเหมือนกับโดนหลอกนั่นแหละ กว่าจะรู้ก็ใจมันถลำไปแล้วอะอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยยากที่จะ เอาตัวเองออกมานะคะตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือ ในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ซึ่งถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ3ดาบค่ะ Judgment นะคะ และเป็นไพ่2ไม้เท้าค่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะมารู้สึกว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะชาวราศีกันย์ แน่นอนค่ะมันกลายเป็น toxic relationship มันกลายเป็น third party นะคะตัวคุณไม่ได้อยากจะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วคุณก็มีความคิดที่อยากจะออกมาด้วยซ้ำไปนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะตัดสินใจเหมือนกับจบสิ้นสักทีอะไรประมาณนี้คือที่ผ่านมาเราอยู่ตรงนี้มานานแล้วเราถูกหลอกเราทุกข์ทรมานมานานมากๆกับความสัมพันธ์แบบนี้มันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะหันกลับมารักตัวเองมองอนาคตของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งไม่รู้สึกว่าอาจจะมีการสื่อสารกันเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะไปคุณก็ไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะไม่รู้สึกว่าอาจจะมีการพูดคุยนะคะเพื่อที่จะจบความสัมพันธ์นะคะเพราะว่ามันมีไพ่ของการสื่อสารขึ้นมานะคะเนาะหรือบางคนที่รอการตัดสินใจก็อาจจะได้รับข่าวสารนะคะได้รับ เมสเสจอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณ ตัดสินใจได้ว่าเราควรจะ move on ได้แล้วนะอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณและเขารู้สึกยังไงต่อกันนะคะขอดูความรู้สึกของชาวกันก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันคิดและรู้สึกยังไงกับคู่กรณีของคุณ นะคะมาดูกันเนาะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ2ดาบค่ะ7เหรียญและเป็นไพ่1ดาบนะคะชาวราศีกันลัคนากันคุณรอเขานะคุณรอเขามานานคุณอดทน รอนะคะแล้วก็เจ็บขนาดไหนก็ยังรักอยู่นะคะ ให้รอขนาดไหนคุณรอได้มาตลอดเวลาคุณรอมานานแล้วด้วย นะคะ คุณเป็นฝ่ายที่จะต้องรอตลอดคุณเป็นฝ่ายที่จะต้องเจ็บช้ำน้ำใจตลอดเลย นะคะถูกปิดหูปิดตาอยู่ในมุมของตัวเองเท่านั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะเจ็บก็เจ็บอยู่คนเดียวรอก็รออยู่คนเดียวทุกข์ก็ทุกข์อยู่คนเดียว นะคะ เนาะไม่รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ แย่กับความสัมพันธ์แบบนี้ คุณอึดอัดค่ะ คุณเจ็บปวด คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย กับความสัมพันธ์นี้ว่าจะเอาไงกับฉันดี นะคะ แล้วตัวคุณก็เหมือนกับรอเวลาที่จะได้ตัดใจสักทีอ่ะนะ มันมีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เหมือนกับรอเวลาที่ต้องตัดสินใจ ที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าคุณรู้ว่ามันจะจบแบบไหน เพียงแค่ คุณอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ นะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกัน นึกถึงหน้าเขานะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวราศีกันลัคนากันคิดถึงค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไง กับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ไพ่ใบแรก10ดาบ เอ้ยไม่ใช่10ดาบค่ะ10ไม้เท้านะคะ คุณเป็นไพ่9ไม้เท้า แต่เขาเป็นไพ่10ไม้เท้านะ แต่บริบทต่างกันนะคะ3ไม้เท้าค่ะ The Star และเป็นไพ่7ดาบ ชาวราศีกันลัคนากันตัวเขาถามว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณ เขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ที่ต้องแบกความสัมพันธ์ ทั้งสองฝ่ายไว้บนบ่า ก็เหนื่อยสิเนาะ ก็ทำเองนี่ ถูกต้องปะนะคะ มันก็ต้องเหนื่อย ก็คุณหาเรื่องเองอะนะ เขาก็เหนื่อยค่ะ แต่เขาไม่อยากปล่อย นะคะ เขาไม่อยากปล่อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย เขาไม่อยากเลือก เขาไม่อยากปล่อย เขาอยากจะเก็บไว้ทั้งหมด ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อย แต่เขาก็เก็บอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเขา พยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์ทั้งสอง ฝั่งนะคะ ให้อยู่ในชีวิตเขาให้ได้มากที่สุด ให้ได้นานที่สุดนะคะ เขาหวังว่าคุณ จะยังอยู่ เพราะเขาไม่ได้พร้อมที่จะปล่อยคุณไป นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้บอกความจริงคุณทั้งหมดด้วยซ้ำไปนะคะ เขาอาจจะหลอกคุณไปวันๆก็ได้ หลอกให้คุณรอนะคะ เพราะว่าเขาจะคีปคุณไว้ไง นึกออกปะ ถ้าให้เลือกเขาจะไม่เลือก เขาจะเลือกทั้งหมดนะคะ ประมาณนั้นแหละนะคะ ก็คือเอาง่ายๆ ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวนะคะ นะ อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ สามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Fool ค่ะ Queen ถือไม้เท้า Emperor ค่ะ และเป็นไพ่เด็กนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่าอาจจะเป็นชาวกันเองก็ได้นะที่เลือกที่จะตัดสินใจเดินออกมา ไม่รู้แหละว่าออกมาแล้วจะ เป็นยังไง ตัวเองจะ ทุกข์ทรมานหรือตัวเองจะไปได้ตลอดรอดฝั่งไหม นะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจตรงนั้นแล้วอะมันไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นก็คือคุณต้องการจะจบความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นี้ คุณต้องการที่จะปลดปล่อยตัวเองนะคะ ต้องการเป็นอิสระ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เกิดใหม่สักที นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ หวังว่าคุณจะเข้มแข็งแล้วก็ ลุกเดินออกมาได้ในที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่4ถ้วย 10เหรียญค่ะ 10ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่6ไม้เท้า ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ทุกเรื่องราวของชีวิต ไม่มีทางที่จะได้ดั่งใจเราไปซะทุกอย่าง นะคะ อะไรที่มันใช่ มันจะชัดเจน มันก็จะใช่ตั้งแต่แรก แต่อะไรที่มันไม่ใช่ มันก็จะคลุมเครือ ทดเวลาต่อเวลากันอยู่แบบนั้น ดังนั้นนะคะ กลับมารักตัวเองให้มากๆ แคร์ตัวเองให้มากๆนะคะ มองตัวเองในกระจกนะคะ แล้วก็ ลองดูซิว่า สารรูปของตัวเองตอนนี้เป็นยังไง มันแย่ขนาดไหน ถ้าหากว่าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic แบบนี้นะคะ ไม่ใช่แค่จิตใจ แต่มันจะลามไปถึงร่างกาย แล้วก็ energy ในตัวของคุณเองที่จะทำให้ ชีวิตของคุณมันแย่ลงนะคะ ดังนั้นรักตัวเองให้มากๆ มันเป็นกำลังใจให้ ขอให้เข้มแข็งได้เร็ว มากที่สุดนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแมนมาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแม่พิมพ์ไปให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ